รีวิว mili mitag อุปกรณ์บลูทูธติดตามตัว ที่เหมือนกับ airtag แต่ราคาย่อมเยาวกว่า 3 เท่าเป็นไงไปดูกัน
สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเอาอุปกรณ์ mili mitag นะครับ อุปกรณ์ติดตามตัว โดยใช้คลื่นบลูทูธนะครับแบบ airtag นะครับ แต่ราคาถูกกว่า 3 เท่าเลยนะ โอเคที่มันน่าสนใจก็คือ ตัวนี้สามารถใช้กับแอป find my บน iPhone ได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญคือราคามันถูกกว่า 3 เท่า แล้วก็มีตัวพวงกุญแจให้มาด้วยนะครับ แล้วเขาเคลมไว้ว่า สามารถใช้แบตเตอรี่ได้นานถึง 1 ปีเลยนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ
อันนี้ก็คือ
โอเค พอแกะออกมาแล้วนะครับ ข้างในก็จะ มี คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บอกว่าสามารถใช้ได้ตั้งแต่ iPhone 6s ขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ User Manual แล้วก็อุปกรณ์ต่อมาอันนี้เป็นตัว พวงกุญแจนะครับ ก็สวยงามนะครับ สามารถใส่ตัว มิลิลงไปได้เลย ส่วนอันนี้ก็ จะเป็นตัวอุปกรณ์ค้นหาแบบบลูทูธนะครับ ก็สวยงามนะครับ เข้าใจว่าแกะตรงนี้เพื่อเปลี่ยนแบตได้นะครับ พอแกะออกมาก็ จะเป็นการใช้แบต CR 2032 นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ว่าแล้วเรามาทดลองใช้กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องดูว่าเราเปิดบลูทูธไว้หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็เข้าแอปที่ชื่อว่า find my ได้เลยนะครับ เราก็แค่กดเปิดนะครับ กดเปิดไปตรงโลโก้นะครับ 5 วินะครับ จะมีเสียงตึ๊ดๆขึ้นมานะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็แค่กดตรง device นะครับ แล้วก็กดบวก นะครับ กด add other item นะครับ ก็จะหาแล้วนะครับ ตอนนี้รอครับ เจอแล้ว MiTag กด connect ได้เลย ผมก็ตั้งชื่อนะครับ ขออนุญาตตั้งชื่อเป็น นะครับ เสร็จแล้วกด continue นะครับ ตั้งชื่อได้นะครับ เป็นรูปอะไร ผมอาจจะตั้งชื่อเป็น อย่างนี้นะ
สำหรับตรงนี้นะครับ ก็แค่กดยอมรับไปก็เสร็จแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเซตร่วมกันนะครับ ก็แค่กด finish ได้เลย นะครับ ก็สามารถที่จะค้นหาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะลองเทสสักนิดนึง ตอนนี้นะครับ ถ้าเปิดแอปขึ้นมาเนี่ย ก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าอุปกรณ์ กุญแจผมเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ผมก็แค่กดไปในส่วนของ My Key เพื่อทดลองใช้ได้เลยนะครับว่า เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะครับ แสดง คร่าวๆว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้า เราอยู่บริเวณนั้นเราก็แค่กดอะไรครับ Play Sound เพื่อที่จะสามารถที่จะหาอุปกรณ์ตัวนี้ให้เจอให้ได้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เราก็จะมี Air Tracker ที่ราคาถูกกว่าของแท้ 3 เท่าให้ใช้งานได้แล้ว
เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองทำสถานการณ์ก็คือหากุญแจนี้นะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ผมก็แค่เข้าไปที่แอป find my นะครับ เข้าไปที่แอป find my นะครับ แล้วเราจะเจอ My Key ของผมนะครับ ผมก็แค่กด ดูว่าอ๋ออยู่ที่บ้าน แสดงว่าอยู่บริเวณเดียวกับที่ผมอยู่นะครับ ผมก็
แค่กด Play Sound ดูนะครับว่า อ่ะ ไหมพอจะได้ยินเสียงไหมครับ
ผมลองเทสเสียงใหม่นะครับ ผมได้ยินเสียงแล้ว นะครับ ว่าดังมาจากบริเวณนี้แน่นอนนะครับลองเปิด ดังเลยครับ ชัดเจนครับว่า เราสามารถหาของได้จริงๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกว่าก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ก็คือเราสามารถสั่งการสอบถามว่า MiTag ของเรา My Key ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนโดยใช้ Siri ได้ด้วยนะครับMy Key ของฉันอยู่ที่ไหน กำลังค้นหานะครับ มันก็จะไปสั่งจนเราหาสัญญาณของ My Key เจอนะครับ เป็นไงครับ สั่งงานจาก Siri ได้ด้วยนะ เจ๋งปะล่ะ ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ